สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับสู่ Shop Channel นะคะตื่นตากับสินค้า คุ้มค่าไม่ซ้ำใครค่ะ ชั่วโมงนี้ค่ะอยู่กับแคสเตอร์ของออนวราเพ็งพาลานะคะ และชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงของ Pop Up นาทีทอง เราอยู่กับแฟชั่นเสื้อผ้าสวยๆนะคะ จากแบรนด์มินนะ ชั่วโมงนี้ต้องมีไอเทมที่เปิดตัวใหม่มาให้คุณผู้ชมช้อปปิ้งด้วยนะคะยั่วๆก่อนเป็นตัวที่ต้องใส่อยู่นี่แหละ แล้ววันนี้เขาไม่ได้มาแค่ตัวเดียวมาแบบเป็นเซตด้วยนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลในชั่วโมงนี้มีอะไรมาให้ช้อปปิ้งกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมภาพตัวอย่างพร้อม ๆ กันก่อนค่ะ ไอเทมแรกนะคะกับ Pop Up Value นาทีทอง รหัสแล้วเนื้อผ้าใส่สบายทรงสวยมากนะคะ รหัส หนึ่งสามห้าสี่สี่ห้า นะคะ เป็นกางเกงทรงกระบอก ความยาว เจ็ด ส่วนนะคะ และงานกางเกงตัวนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทจ้า โอ้โห แต่ละไอเทม ถึงว่าเขาบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยขายดิบขายดีมากๆเลยตั้งโอเองเนี่ยเป็นแม่ค้ายืนขายอยู่อยากจะช้อปปิ้งเลยเพราะว่าสวยมากๆ แล้วก็ราคาคุ้มค่าด้วยนะคะ แต่คอลเลกชันครั้งนี้นำมาฝากนะคะ มีความพิเศษยังไง ไปร่วมพูดคุยนะคะกับดีไซเนอร์ท่านนี้นะคะ คุณเนสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เจอกันสองรอบนะครับคุณผู้ชมอือหือ
โอ้โห ใช่แต่รอบนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีเปิดตัวใหม่ให้ด้วย
ใช่เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามได้เลย
เอาล่ะ แต่เราเริ่มกันที่นาทีทองก่อนเลยนะคะสำหรับไอเทมแรก อยู่กับสินค้ารหัส หนึ่งสามห้าสี่สี่สอง ทีทอง รหัส หนึ่งสามห้าสี่สี่สอง นะคะ ไซส์ S กับไซส์ M ตอนนี้นะคะจำนวนเหลือน้อยลงแล้วนะลูกค้าอ่ะไซส์ L ก็น้อยตามมาติดๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
คือคุณผู้ชมครับได้บอกเลยว่าคุณผู้ชมอย่าดูเพลินๆนะครับเพราะว่าวันนี้ครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษที่เราจัดเอามาให้นะครับคุณผู้ชมทุกไอเทมของเราวันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าคือไม่ถึง
ค่ะ
สามพัน คุณผู้ชมแล้วก็เป็นแบบพันต้นๆพอคุณผู้ชมแต่ว่าคุณภาพและคุณภาพทุกอย่างยังเป็นเกรดพรีเมียมเหมือนเดิม
ค่ะ ถูกต้องนะคะลุคที่ใส่ออกมาแล้วจะสวยขนาดไหนลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมน้องนางแบบพร้อมๆกันเลยค่ะนี่
อ่ะอันนี้นะครับคือคือคุณผู้ชมมันมีความแบบโก้หรูในตัวของเขาเนาะเพราะว่า
โอ้โห อ่าฮะ
คือตัวข้างบนครับคุณผู้ชมเขาเป็นสีกลมๆขาวๆแล้วพอ match กับกางเกงสีขาวคุณผู้ชมดูสิ
หรูหรามาก
ที่สุดคุณผู้ชม
ค่ะ แล้วทรงกางเกงอ่ะหรือว่าท่อนล่างเนี่ยลูกค้าจะใส่ยังไงก็ได้ น้องนางแบบเขาใส่มาเป็นขากระดิ่งเนาะคุณเนสจ๋า
อ่ะฮะกระดิ่ง
นะคะ แต่ว่าลูกค้าจะใส่เป็นกางเกงขาทรงแบบว่าสลิมนะคะ
ก็ได้
จะใส่เป็นขาสั้นไปเลย
ก็ได้คุณผู้ชม
ได้หมดเลยนะคะ
คือเป็นลุคที่เน้นบอกได้เลยว่าเป็นลุคแบบสบายๆไม่ต้องแบบว่าคือคิดอะไรเยอะคุณผู้ชมเพราะว่าผ้าคอตตอนตัวเนี้ยค่ะ
เนสลุกเกินราคาไปเยอะมากอ่ะ
มันเกินใช่แต่ว่า
ใช่ไหม
คือเอาจริงๆนะครับคุณผู้ชมวันนี้สินค้าราคาหลักพันแต่คุณภาพและความสวยงามอะหลักหมื่น
ใช่ไหม
ในกล้าพูด
นี่ไงก็ยังมองอยู่เลยว่าน้องนางแบบของความเป็นมินะคือจะเป็นแบบว่าผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิงใช
คุณหนูหน้าทนุถน่อม
ลูก แล้วก็มีความหวานมีความ feminine
ใช่ไหม แต่วันนี้พอนำงานสีน้ำเงินกรมท่านะคะมาตัดกับความเป็นลายดอกไม้นะคะสวยๆแล้วเป็นงาน burn out ด้วยแบบนี้เลยมองว่าเป็นผู้หญิงที่แบบดูแบบ ดูแพง
ใช่ดูแพงดูน่าค้นหาแล้วก็
ดูน่าค้นหาเออ
ดูลุคแบบเท่อะคุณผู้ชมมันมีความแบบใช
ใช่ไหมแต่ต้องรีบทุกไซส์นะคะตอนนี้จำนวนลดลงอุ๊ยตายแล้วไซส์
่
M เหลือเพียงแค่สามตัวสุดท้ายแล้วนะคะแป๊บเดียวเองลูกค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลยนะเพราะว่าเป็นนาทีทองนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อไอเทมนี้เป็นงานเปิดตัวชั่วโมงนี้เป็นครั้งแรกนะคะกับรหัส หนึ่งสามห้าสี่สี่หนึ่ง หนึ่งเซตหนึ่งรหัสลูกค้าจะได้รับตัวเสื้อไปทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะคะตัดขอบมาแบบนี้โอ้โหลายสวยมาก
ใช่คุณผู้ชมตัวนี้ลายสวยมากเพราะว่าลายผ้าของเขาครับคุณผู้ชมมันจะมีความโดดเด่นในตัวของลายดอกไม้ของเขาอยู่แล้วอะครับ
ค่ะ อือหือ
ดังนั้นตัวนี้เนี่ยบอกเลยเลยว่าเหมาะแล้วก็เหมาะกับคุณแม่ที่แบบรูปร่างแบบทุกๆรูปร่างเลย
ใส่ได้หมด
ใช่
นะคะแล้วเนื้อผ้าเด็กเย็นใส่สบายนะคะเนียนผิวมากๆกระดุมเขาก็ทำมาเป็นสีเดียวกันกับตัวพื้นของตัวเสื้อเลยนะคะสองตัวหนึ่งเซตราคาเดียวกันอ่าไม่ใช่ pattern เดียวกันนะคะราคาเดียวเลยคือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ตกเฉลี่ยแล้วนะคะหนึ่งตัวต่อเสื้อเนี่ย หนึ่งพันเก้าสิบห้า บาทชั่วโมงนี้เปิดตัวเป็นครั้งแรกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าใครที่อยากได้ตอนนี้นะคะไซส์เนี่ยคือมีครบเลย
ใช่ตอนนี้ยังมีครบอยู่ครับคุณผู้ชมแต่ว่าอีกสักพักหนึ่งยังเชื่อว่าต้องเริ่มหมดแล้วเพราะว่า
นะคะ อือหือ ค่ะ ไปอย่างเร็ว
คือวันนี้ครับคุณผู้ชมมันเป็นโปรโมชั่นที่คุ้มค่ามากๆคุณผู้ชมเพราะว่า
ถูกต้อง
เป็นราคาที่หลักพันต้นๆแต่คุณผู้ชมได้ไปหมดเลยสองตัว
เนี่ยค่ะ ต้องลองใส่ให้ดูนะต้องใส่อยู่คือเป็นไซส์ S นะคะรอบอกต้องโอเนี่ยอยู่ประมาณสามสิบสี่เนาะแต่ว่าตามตารางไซส์หน้าจอก็คือประมาณไม่เกินสามสิบหกใส่ไซส์
อ่ะฮะ
S กำลังสวยนะคะช่วงคอนะคะเป็นคอที่ตั้งก็จริงแต่เป็นตั้งแบบเป็น ruffle แบบนี้นะคะก็คือจะกำลังสวยไม่ตันจนเกินไปเห็นไหมยังเห็นช่วงทรงคอของเราอย่างสวยงามเลย ruffle ความยาวของบริเวณช่วงบ่าไหล่ค่ะไม่ได้เหินนะคะแล้วก็ไม่ได้ล้ำลงมาเป็นความยาวช่วงแขนกำลังพอดีแล้วช่วงรอบวงแขนนะคะเห็นแบบนี้เนี่ยไม่ติดแขนเลย
ใช่คืออันนี้นะครับคุณผู้ชมเราที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าทำวงแขนมาค่อนข้างกว้างนะครับเพราะว่าเผื่อคุณแม่ที่แบบมีปัญหาเรื่องต้นแขนอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถใส่แล้วมันจะไม่รู้สึกติดแล้วก็สังเกตไหมครับว่าตรงช่วงเขาเรียกว่าตรงช่วงแขนเสื้อมันจะมีช่องว่างเยอะ
นี่ เนี่ย ค่ะ อ่านี่ ใช่ค่ะ ค่ะ นี่ใช่ไหมคุณเนส
ใช่ครับ
คือคุณเนสจะบอกว่าเวลาการใส่เสื้อนะคะที่มันเป็นแขนที่มันยาวลงมาแบบนี้บางทีแล้วว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของติดเนื้อ
อ่า
บริเวณช่วงต้นแขนนะคะหรือข้อศอกมาแบบนี้แต่เนี้ยไม่ว่าคุณจะพับข้อศอกนะคะอะไรยังไงก็ตามจะเห็นเลยว่าเขายังมีพื้นที่นะคะบริเวณรอบวงแขนแบบนี้ได้อย่างสวยงามแล้วมันไม่ดูไม่ติดไม่ขัดจนเกินไปความยาวนะคะของตัวเสื้อด้านหน้านะปิดพุงพอดิบพอดีเลยจ้ะนะคะ
ถูกต้อง
ส่วนด้านหลังก็คือนี่นะคะคุมบริเวณช่วงสะโพกด้านบนได้อยู่นี่ไม่สั้นจนเกินไปจะยกจะอะไรยังไง
ใช่ครับความยาวจะไม่ได้ยาวจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้สั้นจนเกินไปนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่นะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าถ้าวันนี้ลูกค้าช้อปปิ้งเซตนี้นะคะจะได้ไปทั้งหมดสองลายด้วยกันแต่ pattern เดียวกันต้องใส่อยู่นะคะสีเขาจะออกเป็นสีพื้นนะคะชมพูโอรสนะคะลายจะเป็นสีน้ำเงินกรมท่าส่วนน้องนางแบบนะคะจะเป็นพื้นสีเขียว
ชมพูโอโรส ใช่ครับ
pattern เดียวกันนะคะลวดลายจะเป็นลายดอกไม้หวานๆนะคะ ส่วนตั้งหัวเองเนี่ย match มากับกางเกงที่ชั่วโมงนี้เรานำมาฝากด้วย
ใช่แล้ว ซึ่งกางเกงวันนี้ครับคุณผู้ชมราคาก็ดีมากเพียงแค่
นะคะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
อือหือ
บาทนะครับเห็นไหมครับว่าเสื้อของเราทุกๆ
ถูกต้องค่ะ
item วันนี้สามารถ mix and match กับกางเกงมินนาก็ได้
ได้หมดเลย
อย่างที่พี่ต้องโอใส่ หรือว่าจะเป็นด้านน้องนางแบบ
ค่ะ ใส่กับยีนไปเลย
ใส่กับยีนก็ได้ ก็เป็นลุคแบบ casual อย่างที่เนทบอกไป
นี่ ใช่
ดูสบายๆแล้วดูลำลอง
สวยอ่ะคุณเนทเปิดตัวได้อย่างสวยงามจริงๆนะชั่วโมงนี้อะเนื้อผ้าใส่สบายค่ะลวดลายสวยนะคะแล้วก็ pattern อะไรต่างๆคือมันใส่ได้หลากหลายโอกาสเนาะ
ถูกต้องครับคือ
นะคะ ย้ำว่า สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทไม่ต้องเลือกนะ
ใช่ก็คือคุณผู้ชมได้ไปทั้งหมดสองตัวเลยนะครับซึ่งเป็นสองสไตล์คุณผู้ชมสามารถเอาไปใส่แบบเอาไปใส่เองก็ได้หรือเอาไปแบบฝากเพื่อน
สองตัวเลย ค่ะ
item หนึ่งก็ได้ครับคุณผู้ชม
อ๋อฮะ
หรือว่าแบบอ่ะเราอยากใส่ item แบบสองอันที่มันแตกต่างกันเลย
ไซส์นะคะไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L รวมไปถึง เอ็กซ์ แอล ตารางไซส์นะคะวัดแค่รอบหน้าอกพอเลยค่ะแล้วชูดได้เลยว่าคุณใหญ่
ใช่หมดแล้วหมดเลยเพราะว่าผ้าทุกอย่างที่เข้ามาครับคุณผู้ชมมันค่อนข้างจำกัดแล้วพอเวลาที่มันแบบหมดแล้ว
ไม่มี pre-order อ่า ตอนนี้นะคะไซส์ M กับไซส์ L อุ๊ย S M L เท่ากันเลยอย่างละสามตัวพร้อมส่งนะคะส่วน เอ็กซ์ แอล เหลือหกตัวน้องนางแบบเขา mix and match ท่อนล่างมาเป็นผ้าถุงสำเร็จ
ใช่คุณผู้ชมเห็นไหมว่า ความประกายแวววาวของตัวผ้าที่ประกายมุกขนาดนี้คุณผู้ชมเอาไปใส่กับเข็มขัดมุกก็ยังดูแพง
ค่ะ โอ้โห ใช
มันเป็นอย่างที่ฉันบอกไปว่าเป็น
่
quiet luxury คือของไม่ตะโกนแต่ฉันขอสวยแบบนิ่งๆคุณผู้ชมเช่นกันเราใช้วิธีการตัดต่อเป็นสองชิ้นนะครับแล้วช่วงระหว่างการตัดต่อเราใช้วิธีการใช้ลูกไม้สิบเลสเนี้ยครับคุณผู้ชมเย็บกดลงไปอีกครั้งหรือทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือ อ่า สวยแบบ ค่ะ อือหือ ได้หมดเลยความยาวตัวเสื้อนะคะสามารถใส่สอดเข้าไปนะคะเหมือนที่น้องนางแบบเนี่ยเขาใส่มากับผ้าถุงสำเร็จได้แต่ถ้าใครอยากจะดึงปล่อยชายออกมานะคะก็เป็นความยาวที่บางทีเขาไม่ได้เจาะให้มันมีพื้นที่อย่างเงี้ยเขาเจาะแบบแคบๆเจาะ
คือเข้าใจคือ
อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นการเจาะถ้าสมมติว่าเรียกมาตรฐานมันเป็นยังไงหรอ
คือมาตรฐานจริงๆอะต้องเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมเพราะว่า
เออมันดูสวยตาเนี่ย
ใช่มันจะดูแบบละมุนแล้วมันจะดูเป็นส่วนองค์ประกอบของการออกแบบแต่ถ้าคุณแค่แบบผ่าลงมาแบบตัดกรรไกรชุบ
อ๋อ ใช่ใช่
แล้วพับเลยอ่ะมันจะเป็นคลื่นแล้วมันจะไม่ละมุน
อ๋อแล้วเวลาเขาเย็บช่วงพุนช่วงบริเวณรอบรอบรอบดอกไม้ตรงเนี้ยหรือว่าหยดน้ำตรงเนี้ยมันจะไม่เห็นเลยว่างานมันไม่ประณีตจริงๆอ่ะเดี๋ยวมาดูกันจากลุคที่ได้มานะคะน้องนางแบบใส่มาแบบนี้เขาก็คนละลุคกับตัวเมื่อสักครู่อยู่นะ
ใช่ครับคุณผู้ชม ใช่อันนี้ก็คือแบบได้อีกลุคนึงครับคุณผู้ชมเพราะว่าตัวตัวผ้าครับคุณผู้ชมเขาเป็นผ้าตะข่าย
นะคะเสื้อตัวเนี้ย ค่ะ
burn out ใช่ไหมครับแต่ในตัวผ้าครับเขาเขาค่อนข้างมีน้ำหนักทิ้งตัวสวยเห็นไหมเจอ
จ้ะ
accessory สร้อยมุกเส้นหนึ่ง
อยู่เลย
อยู่เลย
หนึ่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ กับลุคนี้ลูกค้า Burn Out เป็นงานเสื้อนะคะ ที่เนื้อผ้าเราอยากให้ลูกค้าลองเอาไปใส่
ใช
เนื้อผ้าใส่สบาย
่
แล้วเขามีน้ำหนักทิ้งตัวดีมาก
ถูกต้องครับ
แอบฝากท่อนล่างไว้นะคะ น้องนางแบบใส่มากับกางเกงที่เรานำมาฝากในชั่วโมงนี้ด้วยนะคะ เป็นกางเกงทรงสลิมนะคะ แล้วก็เป็นสีออกแบบน้ำเงินกรมท่า ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย ราคาของกางเกงนะ อยู่ที่หินอ่อนและลายเรนโบว์ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ รีบช้อปปิ้งโดยเฉพาะไซส์ S เหลือหนึ่งเซตสุดท้าย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ลุคจากน้องนางแบบ โอ้โห
โอ้ my goodness คุณผู้ชม
Goodness นี่ท่อนล่างเขาใส่กระโปรง
คือ กระโปรงพรีสีน้ำตาลนะครับคุณผู้ชม
จ้ะ
แล้วเห็นไหมว่าคุณเรนเนมั่นใจว่าท่อนล่างทุกท่านสีประมาณนี้ต้องมี
ต้องมี
แล้วเห็นไหมว่าเสื้อท่อนบนละ match หมด
ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นสีออกน้ำตาลครีมครีมเบจเบจ
อ่า
แล้วเป็นลาย marble ที่แบบโกโก้เลยคุณผู้ชม
ค่ะ ได้หมดเลยเนาะคุณเน็ตเนาะ
สวยมากใช่
หรูจังเลยอ่ะโอ้แปลกตาอยู่นะสำหรับความเป็นแบบมินนะนะคะ แต่ก็คือยังคงลุคความเป็นคุณผู้หญิงอยู่นี่แหละ แต่ด้วยเนื้อผ้าลวดลาย สีสันนะคะ ที่ให้มาแบบนี้วิลายนี้ยังไงต้องช็อปนะ
ใช่คุณผู้ชมใกล้หมดแล้วนะ
ใครที่มีไซส์
ครับ
M L X L นะคะ ลูกค้าตอนนี้มีจำนวนอยู่แต่ไซส์ S เซตหนึ่งเซตรับไปสองชิ้นนะคะ เป็นลายหินอ่อนที่น้องนางแบบใส่อยู่หนึ่งสี หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ
คือ
นี่ก็คือเย็บไปให้ตกแต่งปกติเราจะเห็นนะ ถ้าผ่าเต็มที่ก็คือผ่าแล้วก็จบไม่มีตัวปั๊มกระดุม
มันมันธรรมดาเกินไปไงเราก็แบบเอ้ยไม่ได้ใช่
มันมันเป็นมินะไม่ได้ อ่าก็เลยติดกระดุมมาให้แบบนี้
แล้วการผ่าตัวเนี้ยนอกจากความสวยงามนะครับคุณผู้ชมเวลาที่คุณผู้ชมใส่เนี่ยมันจะใส่ง่ายอือหือ
ค่ะ อ่าไม่ติดขานะคะ แล้วก็เวลาจะลุกจะนั่งจะเดินจะเหินจะอะไรยังไง
ก็ยังได้คุณผู้ชม
เดี๋ยวต้องโอ ให้คุณแม่แม่ดูดีกว่า
อ่าฮะ
นะคะ อันดับแรกเลยคือความยาวก่อนต้องสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามนะคะ ให้คุณแม่ดูว่าความยาวของเกงตัวนี้นะ ก็คือยังจะยังทำให้กางเกงตัวนี้มันไม่สั้นมันไม่ได้กองจนเกินไปเนาะแบบนี้ แต่ทีนี้เวลาจะลุกจะนั่งอะไรยังไงใดๆก็คือนี่ค่ะ
เห็นไหมเคนนี่เอาอยู่
เห็นไหม ได้อยู่เลย
ใช่มันจะมีความยืดหยุ่น
นะคะ แล้วคือชอบอย่างหนึ่งตะเข็บนะคะ บริเวณด้านข้างกางเกงแบบนี้มันไม่ปีคือโดยปกติแล้วอะเวลาเรานั่งลงไปแบบนี้แล้วอะมันจะปิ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 คือดึงดึงดึงเนี้ยปิดแน่นอน แต่เนี้ยไม่ปิเลยนะคะเรานั่งไปจนสุดนะคะ ก็จะเห็นว่ามันไม่ทำให้ตัวกางเกงอะมันคับมันแน่นต้นขาแล้วจะยกแข้งยกขาแต่ถามว่าจะยกอะไรขนาดนี้ไม่มีใครยกขนาดนี้หรอก
ใช่มันจะไม่ต้องขนาดนั้นครับคุณผู้ชมแล้วสังเกตไหมครับว่าปลายขาครับคือเห็นไหมว่าต่อให้ยกยังไงอ่ะ
แต่ให้เห็น ค่ะ จ้ะ
เขาไอ้ตรงช่วงที่ผ่าครับมันช่วยให้เราไม่รู้สึกไม่รู้สึกอึดอัดแล้วมันจะมีแบบช่องว่างระหว่าง
นี่ ค่ะ
เนื้อเนื้อขาของเราด้วยอ่ะอือหือ
ได้หมดเลยนะคะ ใส่อยู่ตอนนี้ต้องใส่เป็นน่าจะไซส์ M อ่ะนะต้องใส่ไซส์ M สะโพกสามสิบแปด
อ่าฮะ
นะคะ ก็คือพอดีแบบนี้นะคะ ลูกค้า เอวจะอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเก้าเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ครับเอวมันยี่สิบเก้าสาม
เอวไม่เกินไม่เกินสามสิบเนี่ยใส่ได้เลย
ใช่ครับคุณผู้ชมเนื้อผ้าเขาจะแบบยืดหยุ่นแล้วก็เป็นทรงสลิมที่ไม่ได้ทรงสลิมแบบเข้ารูปแบบเข้าเลยคุณผู้ชมเขาจะมีการ
ค่ะ อืม
มีช่องว่างระหว่างผ้าเพื่อให้เราใส่แล้วมันลุกนั่งเนี่ยสบายมากยิ่งขึ้นด้วย
อ่า เนี่ยแล้วทรงสวย
ทรงสวย
ดูสิเขายังมีแบบว่าช่วงต้นขายังมีเนื้อผ้าอยู่นะ แล้วเก็บหมดเลย ใครที่มีปีกตรงบริเวณเนี้ย คือใส่อุ้ยทรงนี้สวยจริง
เห็นไหมด้านหลังเนี่ยบอกเลยด้านหลังสวยมากคุณผู้ชมยกยกสะโพกต่างๆได้หมดเลยแล้วเนียนมากคุณผู้ชม
เนี่ยนะคะ เห็นไหมเก็บหมดเลย
คือคุณผู้ชมซื้อ item วันนี้ไป ไม่ว่าจะเป็นเสื้ออะไรก็ตามแต่ อยากให้เอากางเกงติดไปด้วย
โดนแซวมา นี่นะคะอ่ะให้ดู หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทกับงานกางเกงตัวนี้ใครอยากได้รีบช้อปปิ้งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไซส์ M ตอนนี้ไซส์เดียวกับที่ต่อใส่อยู่จำนวนเหลือน้อยแล้วค่ะ ลูกค้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ราคากางเกงแบบนี้เราไม่ค่อยมีมาให้เห็นกันแน่นอนนะคะ นี่แล้วน้องนางแบบเขาใส่มานะคะกับงานเสื้อที่เป็น pop-up นาทีทองของเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชม ตัวนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมครับ กับกางเกงตัวนี้ได้ทั้งหมดเลย
ได้หมดเลย เพราะเปิดมาตอนแรกอะน้องนางแบบเขาใส่ match มากับท่อนล่างเป็นกางเกงสีขาว
อ่า
ก็สวย
ใช่แล้ว
แต่เนี้ยคือใส่มาให้เห็นเลยว่าถ้าใครช้อปปิ้งในชั่วโมงนี้ไปทั้งตัวเสื้อที่เป็นราคานาทีทองและกางเกงนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ลูกค้ารวมกันสองชิ้นเนี่ย สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท อุ้ยตายแล้วไม่ถึง สามพัน
ใช่
ได้ทั้งชุดเลย
คือวันนี้ก็คือไม่ถึง หนึ่งหมื่น ถ้าถ้าทั้งเซ็ตเนี่ยหก item วันนี้คุณผู้ชม
ดีดแล้วใช่ไหมดีดเครื่องคิดเลขให้แล้วใช่ไหม
น่าจะไม่ถึงอ่ะหรือจะติดแต่แต่นิดนึง
ทุกตัวกี่บาทพี่นอน
ใช่
ลองกดสิ
คือจะบอกว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเลยครับคุณผู้ชม
ทุก item เลย
แล้วก็คือไซส์
อืม
pattern ต่างๆเนี่ย มันเข้าได้กับทุกๆรูปร่าง
จ้ะ
S M L X L ทั้งหมดเลยอือฮึ
อ๋อนะคะ ทุก item ที่บอกไปคือเราจะมีทั้งเสื้อตัวนี้ที่เป็น pop-up นาทีทองนะคะ และมีกางเกงเพียงตัวเดียวนะคะ แบบเดียวสีเดียวกรมท่าเนาะก็อันนี้ก็คือ สองชิ้นละ สองพันเก้าร้อยแปดสิบบาท แล้วก็จะมีทั้งเสื้อเซตอีกที่หนึ่งเซตจ่าย สองพัน แต่ได้เสื้อสองตัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วครับคุณผู้ชม
นั่นไงคุณเนส ทั้งหมดทุก item ที่เห็นในชั่วโมงนี้เลยนะ จ่ายแค่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบ บาทจ้ะ
ใช่แต่
เก่าๆตัวเก่าที่เคยใส่อยู่อ่ะผ่านไปก่อน
อือหือ
นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะกับตัวนี้ที่เป็น pop-up นาทีทองตอนนี้ขายดีมากนะคะ และโดยเฉพาะไซส์ M ตอนนี้จะโซเอาแล้วนะคะสำหรับงานตัวนี้ รหัส หนึ่งสามห้าสี่สี่สอง นะคะ ตัวนี้เป็นงาน burn out แต่เราใช้เป็นเนื้อผ้า cotton
cotton เป็นผ้า cotton burn out นะครับคุณผู้ชม
อ่า
ตัวผ้าอย่างที่บอกไปว่าเขาจะมีความแบบสบาย โปร่งๆแล้วก็เป็นการ
ใช่ อ่า
burn out ระหว่าง
ฟิว
สีน้ำเงินกรมกับสีขาวที่เป็นลายใบไม้คุณผู้ชม
มันเป็นแบบ navy blue
ใช่เนี่ยใส่ได้แน่นอน
เนี่ย แล้วยิ่งใส่กับกางเกงที่จัดมาให้ในชั่วโมงนี้อยู่แล้วด้วยอะนะคะ ยิ่งใส่สวยใส่สบายพอดีเลยนะคะ ตัวนี้อ่ะรีบเลยนะลูกค้าเดี๋ยวต่อจะไปต่อละ item ต่อไปนะคะสำหรับตัวนี้นาทีทอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทฝากช้อปปิ้งด้วยนะคะ ไปกันต่อสำหรับ item ต่อไปกันบ้าง
คล้ายๆกลีบดอกไม้คุณผู้ชมครับ จะเป็นการแบบทำรอบๆเลยเห็นคุณผู้ชมเห็นไหมครับ
อ่านี่ตั้งโอโชว์ให้ดู
อ่าฮะ อ่ะ
อ่ะไปแล้วลดมากเลย นี่จ้ะน้องนางแบบใส่มาให้เห็นแล้วนะจ๊ะสำหรับ
<laughs> อ่ะ
ruffle ที่เราจะโชว์ให้ดูเมื่อสักครู่ คือจริงๆอ่ะถ้าสามารถปลดกระดุมออกมาเนี่ย ruffle ก็ยังมีอยู่
ใช่คุณผู้ชม ruffle ก็ยังมีอยู่คือด้วยความที่ว่าเขาเป็นกระดุมหน้าครับคุณผู้ชมสามารถใส่ได้กับทุกๆท่านเลยเพราะว่าบางท่านเนี่ยชอบงานกระดุมหน้าเราก็เลยจัดมาให้เลยวันนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็สามารถแบบปลดกระดุมทั้งหมดออกกัน
ค่ะ จ้ะ แต่ถ้าใส่ติดกระดุมครบทุกเม็ดเลยเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแบบคล้ายๆ เรียกว่าเป็น feel แบบเสื้อเบรา
เสื้อบราวน์ใช่
นะคะจะเป็นสีออกแบบน้ำเงินกรมท่าแบบนี้ ที่น้องนางแบบใส่ไปเมื่อสักครู่นะคะ กับที่ต้องใส่อยู่แบบนี้
อ่ะเนี่ยเทียบกันอย่างนี้ก็ได้ครับคุณผู้ชม
pattern เดียวกันคุณเนสใส่เป็นเพื่อนหน่อยสิ
ได้เลยอ่ะเดี๋ยวยืนให้
เนี่ยนะคะสองตัวแบบนี้ไม่ต้องเลือกนะคะแต่ตอนนี้ไซส์
<laughs> เห็นไหม ใช่คุณผู้ชม
S อาจจะต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่าโซเอาแล้วลูกค้าขยับไซส์ S นะคะ มาใส่เป็นไซส์ M ได้
ถูกต้องคุณผู้ชมเพราะว่าตัวเสื้อตัวนี้ครับคุณผู้ชมเนื้อผ้าเขาค่อนข้างจะมีน้ำหนักดังนั้นครับคุณผู้ชมไซส์
จ้ะ อืม
S ที่หมดไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมขยับไป M ได้ก็ยังสามารถใส่ได้อยู่
อ่า ฝากเลยคุณเนสสุดท้ายละสามสิบวิ
อือฮึก็ฝากทุก item วันนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมถึงจะจบชั่วโมงแล้วก็ยังสามารถช้อปปิ้งได้ต่อเรื่อยๆเลยนะครับอือฮึ
ค่ะ นี่นะคะสองตัว สองพันหนึ่งร้อย่เก้าสิบ
ใช
บาท ตกเฉลี่ยแล้วนะคะ ตัวละแค่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า บาท แล้วถ้าใครช้อปปิ้งเสื้อไปแล้ว ทุก item คุณอย่าลืมกางเกงที่ใส่ออกมาแล้วทรงสวยขนาดนี้ มีเพียงสีเดียวนะคะ เป็นน้ำเงินกรมท่า ฝากไว้ด้วยกับแบรนด์มินนะนะคะช้อปปิ้งกันต่อได้ ขอบพระคุณคุณเนสค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ช้อปปิ้งกันต่อได้นะคะ กับงานมินนะ Pop Up Value สำหรับ